今天我们跟美女过来游乐园。
หลังจากที่เราเที่ยวจากเมืองคาราโคเสร็จแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะต้องเดินทางมาที่กรุงบิชเคกนะครับ ระหว่างทางคือนั่งรถตู้ร้อนมากครับทุกคนคือแดดส่องหน้าตลอดเวลา
จุดพักรถนะครับ กำลังจะกลับบิชเคก นะครับ
ที่นี่นะครับมีวิวที่สวยงามมากครับทุกคนคือจะบอกว่าวิวข้างทางนะครับ สวยงามจริงๆ ดูอย่างภูเขาเนี่ยมันต่างจากบ้านเราเยอะมากครับ เราเดินทางอยู่เป็นเวลานานครับทุกคนไปถึงกรุงบิชเคกก็ค่ำแล้วครับ เมื่อมาถึงที่กรุงบิชเคกนะครับ นี่เพื่อนผมนะครับก็พามากินที่ร้านหม้อไฟจีนนะครับ
哦，为什么 see you again？
Нормально? Болду, тартпай эле келет.
ก็เจอกับเพื่อนๆนะครับ เซตเดิมที่ไปเที่ยวที่อิสคูในวันนั้นนั่นเอง
你快点选菜。
我帮你。
<laughs>
拿一个就好了喏，一个就好。你选吧。你选什么？
都可以。
什么都可以。
อาหารในตู้เย็นนะครับก็คล้ายๆกับที่ประเทศจีนครับแต่ว่าจะต่างกันตรงที่เนื้อหรือว่าผักนะครับอาจจะใช้เนื้อหรือว่าผักที่เป็นของท้องถิ่นครับและก็สามารถปรุงได้นะครับนี่เป็นเครื่องปรุงต่างๆสามารถปรุงได้เหมือนที่จีนเลย
Приятно познакомиться.
รสชาติถือว่าไม่เลวครับ
Можно воды добавить?
来了没有？来了，来了。
หลังจากกินเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพื่อนก็เลี้ยงนะครับ มื้อนี้ขอบคุณมากจริงๆ และก็เดินทางไปเที่ยวต่อยังสวนสนุกนะครับ นี่เพื่อนก็ให้เรานั่งรถไฟนะครับ
走吧。来的开始吧。
นั่งรถไฟมาเป็นระยะเวลาไม่นานครับทุกคนก็มาถึงที่นี่เลยครับ เป็นสวนสนุกประจำกรุงบิชเคกนะครับ มีเสาชิงช้า มีไวกิ้งอะไรพวกนี้ครับทุกคน แล้วก็นี่ขึ้นเครื่องเล่นไปกับเพื่อนนะครับวันนี้ หลังจากเล่นเครื่องเล่นกันอย่างสนุกสนานเมามันนะครับ เราก็เดินทางไปต่อโดยกิ๊กเอ้ยแฟนเอ้ยพูดไม่ได้จริงๆครับ มารับนะครับผมพวกเราไปเที่ยวต่อนะครับ
Hello.
How are you?
How are you? I'm good.
Hello, Привет.
ที่ดิสนีย์แลนด์
ดิสนีย์แลนด์นะครับผม
สถานนั่นเองค่ะ
<laughs>
เอ้ย
Go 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 go.
อันนี้ก็ไม่รู้ที่ไหนเหมือนกันครับทุกคนก็คือคล้ายๆแบบ feel ดิสนีย์แลนด์เลยครับแล้วก็เดินเข้าไปก็คือจะเป็นร้านไอติมครับทุกคนมีไอติมหลากหลายรสชาติมากแล้วจะบอกว่ากลมกล่อมมากครับและหลังจากนั้นนะครับเราก็สั่งไอติมกันมากินนะครับ
那个吃的或者喝的都甜，都是很甜，也不是很甜，可是有甜味，跟在中国不一样。嗯。
นั่นแหละครับเม้าท์มอยกันเสร็จแล้วเราก็เดินทางเดินเล่นไปเรื่อยๆครับทุกคนแบบไม่มีจุดหมายอะเอาง่ายๆก็คือแบบเดินไปรับลมเย็นๆยามค่ำคืนนะครับ
Моя неизбежная, данная мне Богом. Бога, будь со мной. Жизнь, даже если спишь.
แล้วก็อีกวันหนึ่งตื่นเช้ามาวันนี้น่ะคือเราจะต้องเดินทางกลับแล้วครับทุกคนก็คือตื่นมาก็คือหาอะไรกินในเมืองอยากจะกินอาหารเกาหลีครับก็คือเพื่อนเนี่ยอยากกินอาหารเกาหลีก็เลยมา test รสชาตินิดหนึ่ง
มันคือชินรามยอนที่ใส่ไก่เข้าไปแก
<laughs>
เราทำเองที่ห้องก็ได้แก
นั่นมันคือมาม่าหรือเปล่า
เออนั่นแหละแก
อันนี้คืออะไรนะ
บะหมี่เย็นจ้ะ
บะหมี่เย็นเป็นไงรสชาติ
เออ
มันแบบพูดไม่ถูกใช่ไหมครับไม่หวานแล้วก็
แกมันไม่หวานอ่ะใช่มัน ไม่ใช่ว่าไม่อร่อยแต่มันพูดไม่ถูก
มันคือไม่ถูกใช่ไหมครับ
อืม
ไม่ถูกต้องตามหลักของอาหาร
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
อ๋อ
หลังจากกินเสร็จนั่นแหละครับก็เดินออกมาเที่ยวเล่นต่อข้างนอกเพื่อรอเวลาไปสนามบินและก็หิวน้ำ
Pure water for two. There's only one cold. Another one is just yeah. No, no. คุยกันรู้เรื่องไหมอ่ะ
ว่าเออ
No, no, no. Cold for one and another one is like not cold.
เออ
Cold. Not cold for one.
not hot, not hot and not cold.
Not cold for one and cold for one. Not cold one. Cold one. Yeah.
เออใช่คาราชัว
That's right.
ใช่อ่ะ อันเท่าไหร่ขวดเท่าไหร่แก
ไม่รู้แก
เอา
เดี๋ยวเราดูตังทอน
แกไม่รู้ขวดเท่าไหร่ เออ
จ่ายไป500 ซอง
จ่ายไป 500ซอมใช่ไหม
จ่ายไป500ซองได้ทอนมา
ทอนเท่าไหร่
240
ก็ขวดเท่าไหร่
คิดเอง
เดี๋ยวนะ500ซอม240
500ซองได้คืนมา240เออ no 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 440
440ก็คือ
ขวดละ 30ขวดละ 15 บาท
ขวดละ30
แพงอยู่นะขวดละ15 บาทไหม
อืม
แล้วก็เดินไปต่อทุกคนนี่เราอยากลองนั่งรถเมล์บ้างนะครับแต่ว่านั่งไม่ได้ทุกคนเพราะว่ามันรอนานมากแล้วก็ไม่รู้ไปยังไงเลยเรียกรถแทนครับวันสุดท้ายเราก็มากินอาหารร่วมกับเพื่อนนะครับเพื่อขอบคุณนะครับแต่เพื่อนก็เลี้ยงส่งอีกแล้วครับเมนูที่สั่งนะครับเป็นอาหารนี่เลยครับผมอร่อยมากมีซุปก๋วยเตี๋ยวนะครับกลมกล่อมมากและก็มีแบบเมนูแบบคล้ายๆเมนูฝรั่งครับนี่เส้นคืออร่อยมาก
怎么样？好吃吗？
好吃的，
好吃啊，嗯，
吃，อืม
เออโอเค
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
มันเหมือนจะเลี่ยนนะแต่จริงๆมันกลมกล่อมมากเลยนะแต่เส้นเขาใหญ่อีเนาะ
อืม 对对对对，再来，我现在再来再来，拜拜， <laughs>
เหรอ เออบ๊ายบาย
เออ 拜拜。
หลังจากอำลาจากเพื่อนๆและจบทริปคีร์กิสถานแล้วนี่เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูโรงแรมนะครับว่าที่ผมพักที่คีร์กิสเนี่ยราคาไม่แพงเลยทุกคนมันจะเป็นแบบห้องแบบนี้เลยครับมีทั้งหมด3ชั้นราคาที่พวกเราจองกันนะครับก็คืนละประมาณ600กว่าบาทเองเพราะมันจะเป็นห้องน้ำรวมนะครับก็จะมีห้องน้ำกับห้องอาบน้ำเนี่ยแยกกันนะครับ ตรงนี้ก็มีวิวแล้วก็มีซิงค์ล้างหน้าแปรงฟันได้ครับห้องผมนะครับก็คือห้องหมายเลข13นี่มีทั้งหมด2เตียงนะครับมีตู้เสื้อผ้ามีผ้าเช็ดตัวให้มีทีวีนะครับแล้วก็มีพวกแปรงสีฟันแล้วก็สบู่พวกนี้ครับและแล้วก็จบลงกับทริปคีร์กิสถานนะครับอย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ